สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึง การลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เด่นชัด ส่วนใหญ่จะลงมาเกิดจากสวรรค์ชั้นดุสิตนะคะ ซึ่งบนสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นก็ จะ จะมีสิทธิพิเศษที่ จะสามารถเลือกพ่อแม่ได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่พ่อแม่ที่จะเลือกลงมาเกิดนั้นก็ จะเป็นเครือญาติของเรานะคะ พ่อแม่ที่มีฐานะร่ำรวย ฐานะปานกลางหรือฐานะยากจนนะคะ แล้วก็จะเลือกอาชีพนะคะ การใช้ชีวิตของตัวเองว่าจะให้ลำบากระดับไหนนะคะ แล้วก็จะเลือก เลือกรูปร่างหน้าตาว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ และส่วนใหญ่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะไม่ค่อยเลือกให้สวยงามเกินไปหรือร่ำรวยเกินไป เพราะว่ามันจะมีเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรมได้นะคะ จึงจะส่วนใหญ่จะเลือกในสิ่งที่อยู่ในระดับกลางๆค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเลือกเน้นย้ำที่สติปัญญาความสามารถมากกว่าความขยันความดีแล้วก็ความอดทนนะคะ ซึ่งเป็นข้อดีของการที่จะสามารถบรรลุธรรมได้ในชาตินี้ค่ะ และการเลือกคู่ครองช่วงแรกๆมักจะเลือกคู่ครองที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จึงทำให้ชีวิตรักไม่ค่อยสมหวังนะคะ แล้วก็ จะผิดหวังอยู่หลายครั้งนะคะ แต่บั้นปลายชีวิตค่ะ ถึงจะได้เจอเนื้อคู่ที่ดีคู่แท้นะคะ คู่บุญคู่บารมีค่ะ แต่แต่ในบางท่านก็จะเลือกเข้าสู่ทางธรรมเลยนะคะ ไม่ไม่มีคู่ไปเลยก็มีค่ะ ซึ่งสิทธิพิเศษนี้ก็ได้ไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละท่านด้วยค่ะ ยิ่งบุญบารมีเยอะก็เลือกได้เยอะค่ะ บุ- บุญบารมีน้อยก็ลดหลั่นกันไปตามนั้นค่ะ และบางท่านยังสามารถเลือกวันเดือนปีเกิดเลือกวันหมดอายุไข แล้วก็เลือกโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนะคะ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจึงเป็นคนที่เลือก ชีวิตของตัวเองก่อนจะลงมาเกิดนะคะ จึงไม่ควรโทษพ่อแม่ที่ทำให้ลำบากนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะตัวเองทั้งนั้นค่ะ พอยิ่งลำบากมากก็จะยิ่งบรรลุธรรมได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ มารไม่มีบารมีไม่เกิดค่ะ